สวัสดีฮะ วันนี้เรามาแนะนำ warz เซิร์ฟใหม่นะฮะ warzreverse เป็น warz แนว พี วี พี นะฮะ สมัครใหม่ได้อะไรบ้างเรามาดูกันเลยฮะ ได้ตัวละคร สาม ตัวนะฮะ ซึ่งใครที่สมัครช่วง Open Beta ใหม่ๆ หรือช่วงที่เห็นคลิปนี้นะครับ จะได้ตัวละครใหม่นะฮะหนึ่งตัว เรามาดูได้อะไรอีกนะฮะ ได้ สามสิบ จี ซี หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ปืนกลจะเป็น ปืนกระบอกละหนึ่งดอลลาร์นะฮะ ส่วน snipe นี่ drop บอสนะฮะ พวก snipe พวกของ rare นี่เปิดกล่องนะฮะ หรือ drop บอสได้เช่นเดียวกันฮะ แม็กดูแม็กนะฮะ นี่เป็นประเภทกล่องสุ่มหน้า มา market นะฮะ กดสุ่มแล้วเข้าตัวทันทีนะฮะ โอเคเรามาลองสร้างตัวกัน สร้างตัวละคร skill เต็มนะฮะ จำกัด ห้า ตัวแรกนะครับ โอเค ระบบสมัครใหม่จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปผมจะไปเอาตัวแอดมินมา ทดสอบระบบ สำหรับเกี่ยวกับเซิร์ฟเราให้ดูนะฮะ ว่ามีอะไรใหม่ๆบ้าง โอเคฮะ ตอนนี้ได้เอาตัวแอดมินเข้ามาแล้วฮะ เราแนะนำเซิร์ฟเวอร์ก่อนฮะ เซิร์ฟเวอร์ธรรมดานะฮะ จะมี เอ่อ มีห้อง safe zone ห้อง No Drop Paintball ห้อง พี วี พี ธรรมดา ชิปไซต์ ล็อกกี้ ไมล่อนะฮะ ตอนนี้เปิดเซิร์ฟโคโลราโดให้ฟาร์มสามเซิร์ฟเราเข้าไปลองฟาร์มกันเลยฮะ แนะนำบอส ระบบเกม มีระบบ fast load นะฮะ โหลดเร็วทุก map ไม่ว่าจะเป็น map โคโลราโดก็ตามนะฮะ เอามาลองกันเลย นี่เป็นตัวแอดมินนะฮะ เราจะเอามา test ก่อนอื่นเลยเราจะไปดู ดูบอสกันนะฮะ เลือกเป็น AirPods แล้วกัน กด ไอ ดี Premium สามารถกด เอฟ สิบ ซื้อปืนในเกมได้เลยนะฮะ ทุกแมป เอาปืนอะไรไปยิงมันดี ซื้อยาหน่อย โอเคฮะ ตอนนี้ผมใช้ตัวแอดมินในการพาทุกคนมาดูบอสของเซิร์ฟ Reverse กันก่อนนะฮะ อาจจะมีการกระตุกนิดนึงเนื่องจากโหลด map นะฮะ แต่เซิร์ฟเวอร์เราลื่นมาก การกระตุกเกิดจากการโหลดภาพไม่ทันนะฮะ เราวิ่งเร็วเกิน นี่ฮะ บอสเซิร์ฟ Reverse นะฮะ ดูหน้าตาบอสนะฮะ ไม่เหมือนเซิร์ฟไหนแน่นอนนะ จะมาทดสอบยิงบอสแล้วได้เลยกัน ก่อนจะทดสอบยิงบอสแล้วได้อะไรนะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟดูตอนกลางคืนก่อนว่าบอสมันจะสวยแค่ไหนนะ นี่นะบอสตอนกลางคืน ไม่ต้องสงสัยนะทำไมผมปรับเวลาได้ผมเอาตัวแอดมินมาทดลองให้ดูนะฮะ อ่า drop อะไรบ้าง Super Zombie Box ไอเทมเสกรถ ใน มาดูกันนะฮะ Super Zombie Box drop อะไรบ้าง นี่นะฮะ สามปืนที่เราได้จากกล่อง เรื่องไอไอเทมเสกรถนะฮะ นี่เราจะมาลองเสกให้ดู ถ้าเรามีไอเทมอยู่ในตัว ให้เราพิมพ์คำสั่งนะฮะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกคำสั่งอะไร มีให้ปรับสามแบบนะฮะ ศูนย์ เลขหนึ่ง แล้วก็เลขเลขสองนะฮะ รถก็จะออกมาแต่ละแบบแล้ว ไอเทมก็จะหายไปนะฮะ หลังจากดูบอสไปแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูระบบกล่องสุ่มเลยดีกว่านะฮะ เอ่อ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงระบบกล่องสุ่มนะฮะ ระบบกล่องสุ่มอันที่สองต่อจากหน้า market นะฮะ ที่เป็นกล่องสุ่มต่างหากนะฮะ อ่ะ เรามาลองกล่องแรกเลยฮะ Super Zombie Box เราจะได้อะไรบ้าง สิบกล่องแรก นี่นะฮะ คือของทั้งหมดที่ได้จากกล่องแรกนะฮะ เก็บก่อนไปเราดู rare box นะฮะ นี่นะฮะ นี่ที่ได้จาก rare box โอเค ต่อไปเรามาดูกล่องเรืองแสงนะฮะ แน่นอนว่าต้องได้ไอเทมเรืองแสงฮะ กล่องเรืองแสง โอเค นี่ฮะ ตัวอย่างของที่ได้จากกล่องเรืองแสง เป็นสองร้อย รีเวิร์สนะ ต่อไปเรามาดูความเร็วในการโหลดเข้าห้อง พี วี พี นะฮะ เป็นระบบภาพแตกแต่ทำให้โหลดเร็วนะฮะ โอเค มีคนเทสอยู่นะที่ห้อง พี วี พี นะฮะ โอเค วันนี้ขอจบด้วย ห้อง พี วี พี นี่แหละฮะ ใครที่สนใจเซิร์ฟเวอร์ กดตามลิงก์ด้านด้านบนมาเลยนะฮะ จะมีลิงก์บอก เข้ากลุ่มมาโหลด ขอบคุณครับผม